ก็ที่ติดตัวจริงนะคะ จะมีที่คณะแพทย์เชียงใหม่ คณะแพทย์ CRCM แล้วก็คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแอมค่ะ มาจากโรงเรียนสาธิตประสานมิตรภาคไทยค่ะ
ติดแพทย์หมดเลยแล้ว
ใช่ค่ะ
เลือกที่ไหนคะ
สุดท้ายก็เลือกคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลค่ะ
ทำไมถึงอยากเรียนแพทย์อะคะ
ก็ตอนเด็กอะค่ะ เริ่มรู้สึกว่าตัวเองชอบวิชาชีวะค่ะ แล้วก็หาตัวเองมาเรื่อยๆ ไปทั้งงาน hands on แล้วก็ open house ของมหาวิทยาลัยต่างๆ แต่ที่ทำให้หนูมั่นใจว่าหนูอยากเป็นแพทย์จริงๆ คือการที่หนูไปฝึกงานนะคะ หนูไปฝึกงานทั้งหมด 3 ที่ก็มีโรงพยาบาล NHS ที่ประเทศอังกฤษ โรงพยาบาลชุมชน แล้วก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่เชียงใหม่ค่ะ ก็เลยทำให้หนูรู้สึกว่าหนูเห็น feel ของการแพทย์แล้วว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็อยากที่จะเป็นแพทย์ค่ะ
คะแนนที่ใช้ยื่นติดแพทย์ศิริราชนี่ใช้อะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็ใช้ IELTS Overall 8.0 แล้วก็ GPAX 4.00 ค่ะ
เรียนอะไรที่เอ็มบ้างคะ
ก็เรียน BMAT Writing นะคะ แล้วก็ IELTS Writing กับอาจารย์ศรัณย์ทั้งสองอย่างเลยค่ะ
เรียนกับอาจารย์ศรัณย์เป็นยังไงบ้าง
อาจารย์ใจดีมากๆเลยค่ะ แล้วหนูก็ชอบที่อาจารย์มีความรู้ค่อนข้างกว้างอะค่ะ อาจารย์ตรงไหนที่หนูพลาดอาจารย์ก็จะคอยเตือนคอยสอนหนูตลอดเวลา ทำให้หนูรู้สึกว่าภาษาอังกฤษมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะ
ความรู้สึกที่มีต่อเอมเนี่ยที่ได้เรียนที่เอมเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ แอมรู้สึกว่าแอมดีใจมากที่เลือกมาเรียนที่ AIMS นะคะ คือรู้สึกว่าทุกๆคนน่ารักแล้วก็เป็นกันเองมาก คือเวลาแอมป่วยหรืออยากเลื่อนนะคะ ก็สามารถทักมาหาพี่ๆเขาได้ตลอดเวลา พี่ๆก็คอยพยายาม support ให้ความช่วยเหลือหนูตลอดเส้นทางของการเตรียมตัวที่จะเป็นแพทย์นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าหนูเลือกถูกมากจริงๆที่มาเรียนที่ AIMS ค่ะ ก็อยากฝากให้น้องๆ ถ้าสนใจเรียน อยากเรียน Academic Writing หรืออยากเรียนคอร์สอื่นๆ ก็มาลองเรียนที่ AIMS ได้นะคะ พี่รับรองว่าน้องจะชอบมากแน่ๆค่ะ
อยากให้แอมให้กำลังใจน้องๆที่เขาอยากจะเป็นแพทย์แบบพี่แอมอย่างเงี้ย เขาควรจะต้องเตรียมตัวยังไง
คือพี่ก็อยากให้ทุกคนหาตัวเองให้เจอนะคะ คือการที่เป็นแพทย์แน่นอนว่ามันจะต้องมีการเรียนที่หนักอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพี่อยากให้มันมาจากความสนใจของน้องเอง แล้วก็ถ้าน้องอยากที่จะเป็นแพทย์อะค่ะ พี่ก็อยากให้น้องสู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ เพราะว่าระยะเวลาในการเตรียมตัวพี่รู้เลยค่ะว่ามันเหนื่อยมากๆ แล้วก็อาจจะมีช่วงระยะเวลาที่เราท้อ แต่ถ้าเราทำให้ดีที่สุด แล้วก็สู้ไปเรื่อยๆ พี่เชื่อมั่นว่าน้องจะต้องติดในที่ที่น้องหวังแน่นอนค่ะ